สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อภิมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพบกับครูวินักอนาคตจิตสัมผัสค่ะนะคะ เข้ามาในไลฟ์นะคะ วันนี้นะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็สวัสดีทักทายกันนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะเข้ามาแจ้งนะคะ เข้ามาแจ้งว่าทริปนะคะ ทริปพลังจิตมหัศจรรย์นะคะ ครั้งที่ 21 นะคะ จะจัดขึ้นในวันที่ 25 นะคะ กรกฎาคม 2563 นี้นะคะ ที่ KU Home ม.เกษตรบางเขนนะคะ ม.เกษตรศาสตร์บางเขนนะคะ ท่านใดนะคะที่ว่างนะคะ ที่ว่างที่สามารถ เรียนพบตัวกับครูได้นะคะ ก็ให้สมัครกันเข้ามานะคะ ราคาพิเศษในโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ สัญญาณชัดเจนดีให้แจ้งทักเข้ามานะคะ วันนี้ลองมาไลฟ์ในช่อง YouTube ดูนะคะ <laughs> ห่างหายไปนานใช่ไหมคะ ห่างหายไปนาน ในทริปนะคะ ทริปพลังจิตมหัศจรรย์ครั้งที่ 21 นะ ครูได้ร่วมบุญนะคะ ร่วมบุญเนี่ยสั่งสร้อยประคำนะคะ จะมีสร้อยประคำทั้งผู้ใหญ่และเด็กนะคะ เป็นรางวัลแจกให้กับ ท่านที่ร่วมสัมมนานะคะ ท่านที่มาร่วมสัมมนานะ ก็จะมีสร้อยประคำเส้นเล็กๆเนี่ยค่ะ เด็กสามารถที่จะใส่ได้นะคะ สำหรับเด็กท่านใดเด็กครอบครัวใดนะคะ ที่ต้องการสวดมนต์แผ่บุญครอบวิมานแก้วในศาสตร์ของหลวงปู่ดูนะคะ ครูวิก็จัดสรรให้นะคะ เป็นรางวัลสำหรับ ครอบครัวอภิมหาเศรษฐีที่เข้ามาเรียนทริปพลังจิตมหัศจรรย์ครั้งที่ 21 นะคะ ของเด็กเนี่ย มีประมาณ 10 เส้นนะคะ ท่านใดที่พาเด็กเข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ ก็จะได้รับรางวัลนี้ไป ครูก็แจ้งเลยนะ ตอนแรกครูว่าจะเซอร์ไพรส์นะคะ จะเซอร์ไพรส์ให้ลูกศิษย์นะคะ ส่วนคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่มาเรียน ก็มีสมัครกันเข้ามาแล้วนะคะ วันเสาร์ที่ 25 กรกฎาคมนะคะ เดือนหน้าที่จะถึงนี้นะคะ รูปลักษณ์นะคะ เป็นเหมือนก็เป็นสะพานบุญที่ 3 นะคะ สะพานบุญที่ 3 เนี่ยครูจะ เอามาแบ่งปันนะคะ มาแบ่งปันในทริปนะคะ ในทริปของพลังจิตมหัศจรรย์ครั้งที่ 21 นะ ครูแจ้งเลยนะคะมีจำนวนจำกัด <laughs> จำนวนจำกัดนะคะ แจกสำหรับผู้ที่เข้าร่วมสัมมนานะคะถ้ามีเด็กมาด้วยก็จะมีรางวัลสำหรับเด็กด้วยนะคะแล้วก็มีบทสวดมนต์แจกให้นะคะ เป็นรางวัลให้แล้วกันในทริปนั้นที่เข้ามานะคะอภิมหาเศรษฐีท่านใดที่ทักทายเข้ามาก็สวัสดีทักทายกันนะคะ ท่านใดที่เข้ามาดูย้อนหลังก็ได้นะคะสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะครูก็รับสมัครเพียง 25 ท่านเท่านั้นนะคะ 25 ท่านเท่านั้นในวันที่ 25 กรกฎาคมนี้ทริปที่ 21 นะคะโปรโมชั่นพิเศษแล้วนะคะ888 บาทนะคะต่อท่านนะท่านใดทักมาแล้วมีสมัครลงทะเบียนเรียนมาแล้วค่ะครึ่งห้องแล้ว <laughs> จะเต็มห้องแล้วนะคะรีบๆสมัครกันเข้ามานะคะว่างนะคะมีเวลาว่างก็มาเรียนพบตัวเหมือนมาเพิ่มพลังงานหรือมาชาร์จพลังงานร่วมกันนะคะถือว่าได้พบปะกันนะคะทั้งอาจารย์ทั้งคุณครูทั้งกัลยาณมิตรที่ดีนะคะเราก็จะได้พบกันเราได้ เชื่อมพลังงานดีๆด้วยกันนะคะนะ ไลฟ์นี้ครูก็อยากจะบอกว่าความสุขที่คุณเลือกได้คุณสามารถที่จะเลือกความสุข แบบใดให้ตัวเองนะคะความสุขที่เราจะเลือกนะคะพลังงานดีๆที่เราจะเลือกนะคะเราจะเลือกพลังงานดีๆให้กับชีวิตของตัวเองเราจะเลือกความสุขใดให้กับตัวเองเราจะ แบ่งปันสิ่งใดๆ ให้กับตัวเองและกับผู้อื่นนั่นคือความสุขที่เราเลือกได้นะคะพอเราเลือกความสุขได้ความสำเร็จก็จะเข้ามาหาเราเองค่ะนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคิดถึงกันไหม <laughs> คิดถึงกันไหมคะคิดถึงกันไหมเสียงชัดเจนดีไหมคะนะคะครูก็ มันเป็นเหมือนสะพานบุญที่3นะที่ครูจะจัด นะคะถือว่าเป็นจัดในห้องสัมมนาแล้วกันนะคะ ครูอยากพบปะลูกศิษย์ของครูทุกๆท่านค่ะนะคะอยากพบปะอยากแจมกันนะคะ การสมัครในครั้งนี้เป็นราคาโปรโมชั่นที่ครูจะเอาไว้ใน ร่วมบุญในค่าห้องค่าสัมมนาหรือว่า ค่าอาหารของลูกศิษย์ค่ะที่เรามาพบเจอกันนะคะเราก็จะอิ่มนะคะอิ่มบุญด้วยแล้วก็อิ่มท้องด้วยแล้วก็ได้รับความโชคดีกลับบ้านเราด้วยนะคะอยากให้ชีวิตเราเปลี่ยนอยากให้เรามารับพลังงานดีๆด้วยกันมารับคลื่นพลังงานที่ดีๆเอาเข้าไปในระดับจิตวิญญาณของเรานะคะบางครั้งนะคะ สิ่งที่เราไม่เคยได้สัมผัสนะคะเราอาจจะได้สัมผัสกับอะไรบางอย่างปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างได้นะคะก็ ไลฟ์นี้นะคะก็มาแจ้ง ในเรื่องของการสัมมนานะคะแล้วก็ท่านใดสนใจก็สมัครกันเข้ามานะคะแล้วก็ อยากให้มาฝึกพลังจิตด้วยกันว่าการลงสนามจริง การลงสนามจริงกับการเรียนทาง Facebook การเรียนทางเพจ หรือว่าการเรียนทางช่อง YouTube มันแตกต่างจากการเรียนลงสนามจริงอย่างไร ทุกคนต้องมาสัมผัสได้มาเรียนรู้ร่วมกันค่ะนะคะ แล้วเราก็จะได้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ บอกเลยสนุกมากนะคะ การเรียนจะเรียนแบบนั่งนั่งนอนนอนนะคะ บางท่านบางทริปนะ พาคุณแม่ที่กำลัง พักฟื้นนะ มานอนรับพลังงานดีๆ ให้ครูโปรแกรมจิตให้ แล้วก็นอนฟังแต่คลื่นพลังงานดีๆ เขาก็ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกมีความสุข แล้วก็ เกิดความรู้สึกที่ มันผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลายไปในระดับจิตวิญญาณเลยนะคะ ตื่นขึ้นมารู้สึกปลื้มปิติยินดีกับตัวเอง มีความสุขที่ได้เห็นภาพแห่งความสุข แล้วก็สามารถที่จะปลดล็อกอะไรบางอย่างกับชีวิตของตัวเองได้ แต่ว่าเราจะต้องไปฝึกต่อนะคะ เมื่อครูถ่ายทอดให้ไปแล้ว เราจะต้องเอาไปฝึกต่อนะคะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีอะไรดีๆ มีอะไรพิเศษในตัวของเรา พลังวิเศษในตัวของเราเนี่ย มันเชื่อมอะไรหลายๆอย่างได้นะคะ สอนให้เรามาฝึกสมาธินะ ฝึกสมาธิ พอเรามีสมาธิ มีการจินตนาการนะ เราจินตนาการเป็น เราก็จะดึงดูดความสุขความสำเร็จได้ง่ายนะคะ เราจะมีเทคนิคนะ อยากซื้อรถคันใหม่ อยากได้บ้านหลังใหม่ อยากมีเงินใช้แบบสบายๆ หรือว่าอยากจะทำธุรกิจการงานอะไรเนี่ย ให้มันประสบผลสำเร็จราบรื่นเนี่ย เราจะใช้เทคนิคตัวไหนเข้าไปเชื่อมกับจิตใต้สำนึกของเรา ให้เขาสร้างปาฏิหาริย์ให้เราได้นะคะ นั่นเราต้องมาเรียนรู้แล้วก็พบตัวกันนะคะ วันนี้ไลฟ์บอกเลยว่า ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ โลกใบใหม่ของเราได้มีการขับเคลื่อน ได้มี รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ได้มีการเคลื่อนไหวนะคะ แล้วเราก็มาจอยกัน มาแจมกัน มาเกิดความสุขความสำเร็จด้วยกันนะ ได้มาทักทายกันนะคะ หรือว่าได้มารับพลังงานอะไรดีๆกลับไปนะคะ ชีวิตของเราเนี่ยเราเลือกได้ ความสุขเราก็เลือกได้ พอมันเกิดความสุขความสำเร็จขึ้นมานะคะ ความโชคดี ความสำเร็จต่างๆ มันจะเข้ามาในชีวิตของเราเองนะคะ ไลฟ์นี้ไม่นานนะคะ ก็ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่าน อภิมหาเศรษฐีทุกๆท่านเลย ทุกท่านเลย อภิมหาเศรษฐีเงินล้านทุกๆท่าน ครอบครัวเศรษฐีเงินล้านนะคะ ขอให้มีความสุขความโชคดีในวันนี้นะคะ วันที่ 28 มิถุนายน 2563 นะคะ บางท่านก็อาจจะรู้สึกว่าครูหายไปไหนนะคะ ครูก็ยังทำงานประจำของครูอยู่นะคะนะช่วงไหนที่ครูว่างครูก็จะเข้ามาไลฟ์บางช่วงอาจจะมีเข้ากะงานต่อๆกันนะคะเข้ากะงานต่อๆกันเพื่อจะให้ได้หยุด ในวันที่เราจะ ไปท่องเที่ยวไปทำบุญไปโคชชิ่งไปสัมมนานะคะเราก็จะต้องเข้ากะงานไว้ก่อนนะคะช่วงไหนที่เราหยุดเราก็จะได้ไปทำเป้าหมายตามที่เราต้องการนะคะแล้วก็ เหมือนเซฟพลังงานให้กับตัวเองด้วยนะคะพอเราช่วยเหลือนะคะพอเราช่วยเหลือ ลูกศิษย์หลายๆท่านมาแล้วนะคะเราก็ต้องเซฟพลังงานของตัวเองสะสมพลังงานใหม่ค่ะสะสมพลังงานเข้าไปอีกนะคะ เพื่อจะเอาไป ส่งมอบให้กับลูกศิษย์ทริปอื่นๆต่อไป <laughs> ครูก็ กลับมาแล้วนะคะไปสะสมพลังงานเพื่อจะกลับมา ถ่ายทอดวิชาดีๆให้กับลูกศิษย์อีกนะคะวันนี้ขอให้โชคดีมีความสุขรับเงินล้านด่วนๆโชคดีเป็นอภิมหาเศรษฐีทุกๆท่านเลยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายนะไลฟ์หน้าถ้าครูว่างเดี๋ยวครูจะเข้ามาอีกนะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีนะคะ บ๊ายบาย <laughs> โอเค